สวัสดีตอนเย็นๆครับ ที่ท้ายเมือง ขณะนี้ครับผม เวลา 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นๆครับบรรยากาศ ท้ายเมืองนครพนมครับ ครับฝั่งลาว ตอนนี้ ลมหนาวสัดวีดวีดแล้วครับผม ได้ยินเสียงลมป่ะครับ ลมหนาว เริ่มมาแล้ว ครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ที่ริมโขงนครพนมครับผม ครับทางเป็นถนนเส้นตัดใหม่ครับ เป็นเส้นจักรยานพร้อมรถ ครับเป็นหัวจักรยานครับนักปั่น ออกกำลังกายครับ ครับซากเรือไฟกันยังกู้หมดนะครับเด้อยังมีอยู่ครับ ครับนักปั่นจักรยานครับ ครับผม ครับ บรรยากาศชิวๆที่นครพนมครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับเริ่มลมเย็นว่อยๆแล้วครับ ตั้งแต่วานนี้ครับผม ครับนี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับหลังโรงแรมพลอยจูน พอจูนหรือพลอยจูนเนี่ยครับ ครับ ครับหาด น้ำแห้งนะครับหาด เห็น คนลงไปเล่นอยู่ครับหาดทรายครับ น้ำโขงแห้งแล้วครับผม เริ่มเห็นหาดทรายแล้วครับผมแม่นว่าล่ะครับผม ครับ นักวิ่งจักรยานครับออกกำลังกายตอนเย็นๆครับผม ครับ บรรยากาศตอนนี้ ครับ ได้ยินเสียงลมครับลมแห้งๆครับ ครับลมตรงต้นคูนนะครับผม ครับ นี่บันไดลงนะครับนี่ ทางลงครับ จ็อกกิ้งเดินบ้างวิ่งบ้างจักรยานบ้างครับตาม อัธยาศัยครับผม กับบรรยากาศ เย็นๆ ครับ เดินวิ่งจ็อกกิ้งปั่นจักรยานครับ นั่งกินลมชมวิวครับผม หลังจากเลิกงาน ทุกอาชีพ แล้วก็มารวมอยู่นี่ครับผม หลังจากทำงานแล้วเลิกจากการจากงานออกกำลังจ็อกกิ้งครับ ครับผม ตามอัธยาศัยครับผม แล้วแต่มุมครับ แล้วแต่ความต้องการแต่ละคนครับผม จัมโบ้นี่ครับนี่คือในสวน เทิดพระเกียรติครับผมเฉลิมพระเกียรติหรือเทิดพระเกียรตินะครับสวนไทยเมือง หรือว่า สวนเทิดพระเกียรติครับ หรือว่าสวนลุ่มเก่าครับแต่ก่อนเป็นสวนลุ่มครับ นี่ครับทางจักรยานก็มีครับ ไป่ะจัมโบ้
ไม่เอาลูกไม่เอาไปไป
ไปเลยจัมโบ้จัมโบ้ ขี้ดื้อครับ มาตลาดนัดท้ายเมืองครับ ทุกวันอังคาร ก็เลยแวะมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับผม ครับที่มีซุ้มนั่งนะครับ เด้อให้มา เที่ยวอะไรครับ ซุ้มให้นั่งตามอัธยาศัยครับ นี่ครับ อากาศร่มรื่นดีครับบ่ฮ้อนครับ
เนี่ยนะกินแล้วไม่กิน
ไม่ร้อนไม่ร้อนครับ อากาศเริ่ม เย็นสบายแล้วครับ นะครับ ทั้งลม พยายามไปเลาะครับครับ
ไป
จัมโบ้จัมโบ้
ไปลูกไปไปซื้ออะไรให้กินไป เอ้ยอ่ะ
มีสิทธิ์กินแต่ไอ้จัมโบ้5 โมงกว่าๆครับบรรยากาศ5:30แล้วครับ อากาศเย็นๆครับ มาตลาดคลองถมเลยแวะ
ไปมาเป็นผักไง
มาถ่ายบรรยากาศ ให้ชมครับผม เบิ่งบรรยากาศนครพนมบ้านฮอครับ บรรยากาศตอนนี้ 24/11/63 เวลา 17:25 น.ครับ เป๊ะๆ
ไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวแล้วไม่เที่ยวแล้ว ใช่
ครับตลาด คลองถมครับผม ตลาดไกลๆครับคลองถมครับ หน้าโรงแรมพอดีครับ ทุกวันอังคารกับวันเสาร์ครับผม
อุ้มดีๆเด้ ระวังมันหนักคอมันเด้หัวมันเด้
ตลาดคลองถม ครับรถหลายนะครับวันนี้ครับ เพราะว่ามีคณะของลุงพลน้องไอ้และคุณเต้วครับมาวันนี้ ดาราครับ ดาราคนสวยคุณแต้วมารำถวาย พญาศรีสัตตนาคราชครับที่นครพนมครับ แล้วก็มีทีมงานของลุงพลน้องไอ้ประกอบด้วยครับและนัดกันมาครับผม นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยครับเด้อ กดไลค์กด แชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ